เนี่ยกระเทียม
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้หลังจากที่เฮา ปิดร้านขึ้นมานะครับเนาะมื้อนี้ สร้างย่อกับมาเข้าครัวครับ สร้างย่อมีเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะสิมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดแหนมหมูให้ให้พี่น้อง เบิ่งได้เบิ่งได้กินน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดเบิ่งกับอย่าน้ำลายไหลน้ำเด้อ
สูตรสกลระเบ้อเพิ่นนี่บ่พี่น้อง เอามาแล้วอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
อ่า
อ่าอ่าพูดด้วยครับพูดด้วยครับ
ครับ มาทางนี้ครับมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
ยังครึ่งท่อนอยู่พี่น้อง สุดนักเรียนเพิ่น
ครับสวัสดีครับก่อน
อ่าสวัสดีครับน้อย
อ่ะสวัสดีครับก่อนมาแม่ถือ
สวัสดีครับน้อยรอรอ
แม่ถือให้อ่ะ
อย่าลืมอะไรครับ พูดด้วยโอ้เต็มปากอยู่พูดด้วยครับ
อย่าลืมอะไรครับอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ให้ตำอ่ะพูดก่อน
นะโมตัสสะมะครับ
จะทำอะไรครับ
จะทำส้มตำค่ะ
จะทำส้มตำ
ตำ ตำกระเทียมให้คุณแม่ครับ
ตั้งใจเตรียมให้นะคะ
โอ้นักเรียนยังบ่ถอดสูทอยู่พี่น้อง เอาลุยกันเลยสร้างย่อจัดการรถ
อ่ะเดี๋ยวนี้ก่อน
อันนี้สูตรสกลระเบ้อพี่น้องแหนมหมูเพิ่นครับ เป็นจังไดวิธี วิธีทำแบบใดครับมารับชมนำกันนะครับเนาะ สิคือกันบ่แต่ละสูตรแต่ละภาคเนาะครับเนาะ
อ่ะ
อ่าลุยเลยสร้างย่อขั้นตอนแรก
อ่ะ อันนี้แรกอะ มาเพิ่นสิซอยตำกระเทียมเด้อผู้ซอยเพิ่นอ่ะต
เออเอา จะได้กินบ่เนาะบาดนี้เนาะเอาตำ ปาดโอ้ฟงออกเอามือป้องป้องไว้น้ำแน่
ำโอ้ย
โอ้ยฟงออกเบิด อ่าคุณแม่สอนสาธิต
ทำแบบนี้นะนี่เอามือทำแบบนี้ทำแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะทำ
เอาตำ จะได้กินง่ายบ่ละมื้อนี้ หลังจากตำกระเทียมเสร็จครับบาดนี้เอาขั้นตอนต่อไปยังเนาะสร้างย่อ
อันนี้เฮาตำกระเทียมแล้วแล้วเฮาก็เอามาลงใส่ใส่หมูกับหนังหมูที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะอันนี้วิธีวิธีเฮ็ดแหนมหมูแบบแบบบ้านๆเฮาหั่นนะจ๊ะนี่ เนี่ยเฮาเตรียมไว้แล้วก็เฮามาใส่กัน วันนี้เฮาก็สิมา คั้นคั้นให้เข้ากันเด้อจ้ะเฮาจะเอามาลงใส่ใส่ชามใส่ถาดใส่หยังให้มันใหญ่จังหน่อยมันจะได้คั้นง่ายมาเบิ่งกันเลย
อ่าทางยอดสาธิตให้เบิ่งดูการเฮ็ดแหนมหมู
แล้วก็ อันนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวอย่าลืมจ้ะอันนี้เฮาใส่ให้มันนัว
ข้าวเหนียว
ก็ก็คืออันเฮามักปลามักหยังนึ่งนี่ล่ะจ้ะ
ข้าวเหนียวอย่าขาดแม่นบ่ช่างญ้อ
ข้าวเหนียวขาดบ่ได้เลยจ้ะข้าวเหนียวเพื่อที่สิ คือให้มันเป็นเร็วจะให้ให้แหนมให้ส้มนี่มันมันเป็นเร็ว ถ้าเฮา
อืม
เฮาเฮาคั้นบัดนี้เฮาคั้นกะอย่าลืมบัดนี้เฮาใส่ข้าวเหนียวใส่กระเทียมแล้วก็เกลือบัดนี้เกลือเกลือ
เกลือ โอ้แต่ละบ้าน ทางอุบลทางมุกดาหารทาง
อย่าเอาไปมันจะโหก
อ่าเฮ็ดคือกันบ่น้อพี่น้องเอ้าตัวกวนกับกวนบัดนี่ได้กินบ่น้อแหนมบัดนี่
อ่ะ กะกะเอาเด้อจ้าเด้อพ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 อไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว
ก็เอา
เอามาคั้นเด้อจ้าเด้อนี่วิธีทำแหนมหมูนะจ้าเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกินเฮ็ดขายสามารถนำไปใช้ได้เลยจ้า อ่าอันนี้ก็
เอา
แหนมหมูเนาะจ้าเนาะใกล้ใกล้จะได้กินแล้วล่ะจ้านี่เฮาเฮาคั้นให้มันได้เนาะจ้าคั้นแบบ หมายความว่าเฮาคั้นให้ ให้เนื้อมันแข็งให้ให้มันแข็งบ่ให้มันเหลวนะจ้าบ่ให้มันเหลวให้เดี๋ยวมันมันสิเป็น ก้อนเดียวกันอยู่ดอกจ้าในมือเนี่ย
อืมให้มันแข็ง
จ้าให้มันแข็ง
คันคันคันมันเข้าเครื่องมันสิแข็งเขาเลยบ่เนาะ
มันมันสิแข็งมันสิแบบเวลาเฮาห่อเฮาหยังเฮาเอาออกมากินแล้วจ้ะมันก็ มันสิเฮ็ดให้แหนมเฮามันบ่เสียบ่เน่าถ้าเฮาคั้นบ่ได้นี่เน่าแน่นอน
อืมสูตรช่างญ้อพี่น้อง เบะพรเพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งซี้เนาะครับเนาะ
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็คือนี่ใกล้สิได้แล้วจ้ะนี่เห็นบ่เฮา
ใกล้แล้วเนี่ยมันแข็งแล้วเนาะ
มันแข็งไหมมันมันมันแข็ง
โอ้ยคันเป็นแล้วก็
อันนี้นะ
คุยกับข้าวเหนียวเนาะคักขนาด
สามารถเฮ็ดขายได้เลยเด้อจ้าเด้อนี่สูตรนี้นะบ่บ่มีอย่างไรจะมีกระเทียมมีข้าวเหนียวแล้วก็ใส่เกลือธรรมดาจ้ะแต่ว่า คันแม่นเฮาใส่ผงชูรสนะ มันก็สิเป็นซ่า
บ่ต้องใส่ผงชูรสแม่นบ่ครับ
บ่ สูตรนี้บ่ต้องใส่เลยจ้ะซ้ำใส่เกลือซื่อๆก็แซ่บ
อ๋อ สูตรช่างญ้อเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรสกลละเบ้อ
สูตร สูตรสกลระเบ้ออันนี้ครับ
อ่าอันนี้ก็ได้ที่แล้วจ้าเนี่ยเป็นก้อน
โอ้เป็นก้อนเลยพี่น้องพุ่นน่ะแข็งเอเล่เลยบัดนี้
เป็นก้อน แข็ง
ต้องคั้นให้มันแข็งมันช่างญ้อ
ต้องคั้นให้มันแข็งจ้ะ
อ๋อ
คั้นให้มันแข็งเฮาจังสิเอามามาห่อห่อใส่ใบตองก็ได้จ้ะห่อใส่ถุงก็ได้ได้คือกันเบิด แล้วแต่ผู้มัก
ถ้าคันห่อใส่ใบตองรสชาติก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ
มันถ้าห่อใส่ใบตองมันสิเป็นเร็ว
คิดว่ามันก็ เป็นเร็วบ่
เป็นเร็ว
เห็นเพิ่นห่อใส่แต่ใบตองเนาะแต่ว่าอยู่อ่า ทางศรีราชาก็หายากพี่น้องใบตองบ่คือบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
อ่าวันนี้เฮาเอาใส่อันนี้กับถุงถุงเฮานี่แหละจ้ะนี่ อ่ะ
อืม
สิสาธิตให้เบิ่งอีกแค่นึงอ่ะ
สางสางยอสิสาธิตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
จะ กะเอาจ้ะนี่แล้วเขากะ ในเจนี่เนาะเขาเอาลงเขาเอาหมูที่เขาคั้นแล้วนี่ลงในเจ ลงไปแล้วเขากะ
ในเหลี่ยมมัน
อืมเจในเจในมุมนี่แหละจ้ะนี่
อืมทั้งแก่ทั้งมุมนะพี่น้อง
เออเอาฟังเอาเนาะจ้ะอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ฟังเอา
<laughs> นี่เอาลงเขากะไล่ลมออกลมอย่าให้ลมอยู่ในถุงเด้อจ้ะ
โอ้เป็นแหนมนะพี่น้องคุณ
อ่าไปกำลังเป็นรูปเป็นทรงค่ะเด้นี่
อืม แม่ค้าแม่ค้าสร้างย่อนะพี่น้อง
อ่านี่จ้ะวิธีทำจ้ะวิธีทำเนี่ย นี่อย่าอย่าให้มีลมเนาะจ้ะเนาะนี่
เป็น ให้มีลมไล่ออก
อ่า อ่านี่อย่างซี่แต่ว่าบัดนี้ ใครอยากใส่บักพริก ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ
อืมไปอยากใส่พริกก็ใส่เอาตัวกวนก็มีพี่น้องบัดนี้ย่างไปย่างมาเสียงหน้าด่างบัดนี้
มา
อืม
นี่เด้
ใส่
อ่า
อ๋อพอพริกใส่บัดนี้โอ้ได้การ
อ่าบักพริก ลืมลืมบอกเมื่อกี้นี่จ้ะบ่ใส่ก็ได้จ้ะแล้วแต่
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
เอาแล้วแต่ผู้มักอันนี้ก็ใส่มันก็สิเป็นแบบนี้แหละ นี่อ่ะบัดนี้พอนั่นแล้วเขาก็หมุนจะหมุนหมุนหมุนนี่หมุน แล้วก็ยางมัด
เอาบัดนี้ลูกชายก็จะออกกล้องน้ำพี่น้อง
อ่ะฮอดฮอดได้เลยหัด
หัดทอดหัด
อ่าอ่ะนี่ล่ะหัด หัดหัดหัดให้มันแน่นแล้วจ้ะ
หัดให้มันแน่นเป็นแหนมแล้วพี่น้องบัดนี้ อันนี้ห่อละสิบบาทบัดนี้
อ๋อละโอ้เดี๋ยวนี้สิบบาทก็ยังหายากอยู่ได้
มันเศร้าบาทพี่น้องรุ่นนี้
อ่ะนี่
โอ
รูปร่างหน้าตามองนี่เฮาเฮากับสิตัดออกแล้วจ้ะเนาะอันนี้เบิ้ง
้
ที่จริงเฮากับสิใช้อัน ภาษาสกุลระเบิดกะ สิใช้มีดกระตัดผู้เด้อใช้มีดกระตัดตัดมีดกระตัดก็คือกรรไกร
อืม
ทำตัวจับให้หน่อยนะทำตัวจับให้หน่อยนะแม่
อ่ะ
ลูกชายยังบ่ถอดชุดโรงเรียนอยู่พี่น้องเขาก็ปิดร้านขึ้นมาเทิงเฮือนเนาะครับเนาะ
หน้าตา
หน้าตาก็ประมาณนี้ครับเนี่ย
อ่า
ครับ
บอกขายแพงจ้ะสิบบาทพอแบบนี้
สิบบาทพอ ครับ
มื้อ มื้ออื่นก็กินได้แหละจ้ะมื้อนี้บ่ต้องใส่ตู้เย็นเฮาเฮ็ดแล้วบ่ต้องใส่ตู้เย็นแต่ว่าไผเสียไว้กินหลายมื้อก็ใส่ตู้เย็นได้เลยเพราะว่ามันสิส้มเร็วอากาศร้อนค่ะเป็นเร็ว
อ๋อ
อ่าจ้ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามนะโม Channel นะครับเนาะเป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ